ครับสวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อรุ่งมาให้ชมกัน เดี๋ยวขอเริ่มจาก มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ก่อนนะครับ เล่มนี้สวยงามมากๆเลยครับ เป็นลายหน้าเกี้ยว วัดความยาวจากด้ามรวมฝักก็จะ เป็นขนาดพกพานะครับ ประมาณ เก้า นิ้ว เฉพาะใบก็จะอยู่ที่ ห้า นิ้ว สวยมากครับเล่มนี้ ช่างสอน ด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็สันใบมีดเนี่ยหนากำลังดีเลยนะครับ เหล็กออกสีดำๆ ยันสวยมากนะครับ สภาพมีด เก่าถึงยุคแน่นอน อักขระยันนะครับ ชัดเจนงดงาม ลายหน้าเกี้ยวนะครับ นานๆจะได้มาสักทีหนึ่งนะครับ หน้าเกี้ยวช่างสอน หายากพอสมควร ฝักรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ รัดเป็นเส้นๆไว้ให้ สวยสมบูรณ์มากนะครับ กันเป็นทองเหลืองโบราณ ตรงข้างเขา สนิทสวยงาม สวยมากเลยครับเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาก็ จับต้องได้ ไม่สูงเหมือนด้ามงาฝักงา เล่มนี้ก็เป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับ ห้านิ้วใบสาม นี่ก็เก่าสวยเหมือนกัน ก็จะรัด กันด้วยทองเหลืองเหมือนกัน เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันด้วย แต่ว่าเล่มเขาจะเล็ก กว่าเยอะเลยนะครับ รัดเชือกไนล่อนเก่าๆ ขนาดใบมีดสามนิ้ว ทรงมีดก็สวยดีนะครับ จะเป็น รูปรูปทรงแบบแหลมๆเรียวๆ ทรงปลด รอยเล็บจิกคว่ำหงายเสมาเปลวเพลิงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่ง ก็ปรากฏชัดเจนอยู่บนมีดเล่มนี้นะครับ ยุคแรกๆหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเลยครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกเป็นตะกรุดทองแดง ข้างแน่นแห้งเก่ามาก ใครชอบเล่มเล็กๆขนาดพกพากระทัดรัด น้ำหนักเบานะครับ ลองดูเล่มนี้ได้ทรงแหลมสวยดีนะครับ เหล็กสวยมากเลย พกพากระทัดรัดกำลังดี ชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นำมาให้ชมสองเล่ม เผื่อชอบเล่มไหนก็ลองติดต่อสอบถามดู อันนี้ลองวัดขนาดให้ชัดๆเลยนะครับ ก็จะแตกต่างกันพอสมควร ยังไงชื่นชอบก็โทรมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ